สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็มาพบกับผมอีกคือเก่าเนาะครับกับบ่าวจังนะครับ ในช่องสวนฝรั่งออนทัวร์นะครับ ก็บ่ได้ลงคลิป สามสี่มื้อนะครับ ก็มัวยากกับตัดแต่งกิ่งฝรั่งเนาะครับ ก็สิเอาให้มันแล้วเนาะครับก็เลยบ่ได้ ลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับ ว่าผมเฮ็ดไปถึงใดแล้วครับ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตเนาะครับ ว่าผม ตัดแล้วถึงใดแล้วนะครับ แล้วก็สิมาใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่ผมเอามาใส่มื้อนี้ก็สูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดนะครับ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับใส่นำกันนะครับไปเบิ่งนะครับว่าผมใส่แบบใดนะครับ อันนี้ก็ใส่แล้วผมก็สิบำรุงนะครับบัดนี้ ใส่เสร็จก็สิได้รดน้ำนะครับ อีกจักสองสามมื้อผมก็สิได้มาฉีดยาฆ่าเพลี้ยเนาะครับฆ่าไรแดงเนาะครับ ก็สั่งขี้งัวเพิ่นไว้เพิ่นก็ว่าเดือนหน้านะครับมกราปีใหม่นะครับ สั่งไว้อยู่สองร้อยนะครับเดี๋ยวเพิ่นก็สิเอามาส่งอยู่สวนนะครับ ไปครับมื้อนี้ผมก็สิพาไปใส่ปุ๋ยนำกันนะครับ นี่ครับตัวปุ๋ยนะครับ อันนี้สูตรยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดนะครับนี่ ใส่ บำรุง เร่งดอกนะครับเพราะว่าตัดแต่งกิ่งแล้วก็สิเร่งดอก แล้วก็ต้นก็ได้นำครับ เดี๋ยวสูตรอีกสูตรหนึ่งก็ช่วงเขาออกดอกมาแล้วเนาะครับ ออกเป็นลูกเป็นเม็ดน้อยๆนะครับคือเม็ดฝักบัวเนาะครับ ก็สิใส่สูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับ สูตรหนึ่งนะครับ ไปครับไปใส่นำกันนะครับบัดนี้ นี่ผมก็สิใส่ประมาณห้ากำมือนะครับนี่ เขาก็หว่าน รอบ รอบต้นเขานะครับ ไอ้ต้นฝรั่งผมนี่ก็ มันก็ได้สองปีกว่านะครับเกือบจะสามปีแล้ว หว่านเสร็จเดี๋ยวผมก็สิ รดน้ำนะครับบัดนี้ เดี๋ยวอีกจัก สองสามมื้อผมก็สิได้มาฉีดยา เวลาผมว่านเด้อครับ ผมจะว่านรอบๆเขานะครับ รอบต้น ไอ้ ระยะก็อยู่ประมาณในช่วงหัวปิงเกอร์น้ำนะครับ มันพุ่ง นี่ผมก็มาแต่เช้านะครับ เอ่อ เจ็ดโมงเช้านะครับ อากาศกำลังดีครับ ที่บ้าน เก้าองศานะครับ เดี๋ยวผมใส่เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะไปติดเครื่องสูบน้ำนะครับ หด เดี๋ยวผมก็จะพา พ่อแม่พี่น้องนะครับ ชมนะครับ สวน ว่าผมตัดแล้วไปถึงไหนเนาะครับ เหลือจักต้นเนาะครับ แต่ช่วงนี้ก็ยัง บ่รู้เลยครับว่า ไอ้เพิ่นสิให้เฮ็ดนาปังบ่ นี่ผมก็ฟ้าวนะครับ ฟ้าว มาบำรุงฝรั่งก่อน ถ้าเพิ่นให้เฮ็ดนาปังนะครับ ก็สิได้เคิกไปเฮ็ดนาอีกแล้วครับ สิเสียเวลาเนาะครับ ช่วงฝรั่งกำลังออก ออกผลออก อันนี้เราได้ห่อ ก็หว่านไปจั่งซี้แหละครับ ครับ อีกต้นหนึ่ง นะครับ เวลาผมโน้ม มันก็สิโล่งจั่งซี้แหละครับ เบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้อง นี่ขนาดตัดใบออก หลายเติบนึงครับนี่ ต้นบักพร้าวผมนี่ บักพร้าวน้ำหอมจักสิได้กินบ่ครับ เพราะว่า น้ำมันบ่ค่อยถึงเนาะครับ นะครับ ใส่นำกันครับ ที่จะได้แล้วเนาะครับ ถึงว่าผมใส่นี่บ่ได้ใส่หลายดอกเด้อครับ เพราะว่า ถ้าต้นน้อยผมก็สิใส่หน่อยนะครับ ถ้าต้นน้อยก็อยู่สองกำมือนะครับ กำมือเต็มๆนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เนาะครับ เอาหว่านกระจายนะครับ หญ้าก็เริ่มโป่งแล้วนะครับนี่ กล้วยก็โอ้ยครับ บางทีก็สุกคาเครือแล้วครับมันขายบ่ออกครับอยู่บ้าน มันดงป่ากล้วยเนาะครับ ถ้าจะไปขายไส คนรับก็บ่มารับเอา เพิ่นก็ว่ามันถูกนะครับ เออเดี๋ยวผมรอปีใหม่นี่นะครับเพื่อเขาเจ้าเอาไป ไหว้เนาะครับ สิได้ราคาอยู่ดอกกล้วย สิได้อยู่จักห้าหกเครือนะครับ กล้วยหอมทอง เมืองนะครับนี่ พอนมมันก็แตกนะครับนี่ ก็สิย้อนแสงนั่นเด้อครับ แดดกำลังออกเด้อครับนี่ สองโมงแล้ว ใส่มาแล้วครับสามสิบกว่าต้นนะครับนี่ ซื้อปุ๋ยมื้อวานก่อนก็ซื้อมาสามกระสอบนะครับ อย่างละกระสอบเนาะ ก็หมด เงินอยู่ประมาณ สี่พันกว่าบาทนะครับ ปุ๋ยก็ยังคงที่อยู่นะครับ มันสิไปขึ้นขึ้นช่วงนั้นนะครับเขาลงนากันนะครับปุ๋ย ช่วงเขาบ่เฮ็ดนาก็บ่ขึ้นนะครับ แต่ว่าปุ๋ยฝรั่งนี่ต่างกันเด้อครับผมจะบอก ต่างกันกับไอ้ ปุ๋ยใส่ข้าวนะครับ ใส่ข้าวก็อีกสูตรหนึ่งนะครับ ฝรั่งก็อีกสูตรหนึ่ง ถามว่าใส่กันได้บ่ก็ใส่ได้อยู่นะครับมันมันสิบ่ค่อยงามนะครับ นี่ผมก็แนะนำ บอก พ่อแม่พี่น้องนะครับคนที่ ปลูกฝรั่งหรือว่ากำลังคิดจะปลูกนะครับ นี่ลิ้นจี่นี่ครับ ท่วมหัวผมแล้วนี่ครับ สูงร้อยแปดสิบนะครับผม โยนให้จักหน่อยเนาะครับ กินไปนำกันเนาะครับปุ๋ย อันนี้ลองกองครับนี่ นี่ได้ปีกว่าๆนะครับ สูงกว่าผมเหรอ ตอนแรกก็นึกว่าสิบ่รอดนะครับ อันนี้ก็ลิ้นจี่ครับ ก็ ผมก็มาหดน้ำเลยนะครับบัดนี้ติดเครื่องสูบแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยไปแล้วก็หดน้ำเขานะครับ เดี๋ยวก็สิตั้งไว้จักประมาณ ชั่วโมงครึ่งนะครับ ช่วงนี้มันบ่มีฝนนะครับมันแล้ง ฝนบ่ตกเขาหนาวด้วยครับ นี่ตั้งไว้จักชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วก็สิมาเปลี่ยน เปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนแถวหดนะครับ กะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับผมก็ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อนะครับก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาติดตามนะครับอัปเดตในการตัดแต่งกิ่งฝรั่งของบ่าวจังเนาะครับ ว่าเสร็จไปถึงใดแล้วนะครับ ก็นี่ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ประมาณแปดสิบต้นเนาะครับเหลือยี่สิบต้นฟังทั้ง ทั้งห้วยทั้งคลองน้ำนู่นครับก็ยังบ่ได้ตัดเนาะครับ เดี๋ยวผมก็สิบำรุงไอ้แปดสิบต้นนี้ก่อน แล้วก็อีกจัก สองสาม มื้อนะครับ รดน้ำแล้วก็สิ เอายาแล้วครับมาฉีด เพราะว่าเขาก็กำลังแทงยอดเนาะครับ เดี๋ยวพวกเพลี้ยดำเพลี้ยแป้งก็จะไปเกาะยอดอ่อนเขาเนาะครับ ก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ก็โอเคเนาะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับของบ่าวจังนะครับก็ ฝากนะครับเป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กด ซับสไครบ์นะครับ ในช่องสวนฝรั่งออนทัวร์นะครับ ก็สิมีอันใดก็สิลงให้พ่อแม่พี่น้องในเมืองต่อนะครับ ก็พัฒนาสวนไปนำกันเรื่อยๆนะครับ คนใดที่คิดจะปลูก ไม้นะครับ หรือว่า ปลูกอยู่แล้ว ก็เมืองไว้นะครับ เป็น ความรู้ก็ได้นะครับ ถ้ามันมีประโยชน์นะครับ <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการ ติดตามรับชมนะครับ ในช่องสวนฝรั่งออนทัวร์ ก็ บ่าวจังก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็ขออวยพรนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ให้ร่ำให้รวยด้วยครับ ให้มีเงินล้านให้มีเงินแสนนะครับ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับ อย่าให้ได้เจ็บอย่าให้ได้ป่วยนะครับก็ไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับ ว่าบ่าวจังสิมาเฮ็ด อันใดเมืองอีกเนาะครับ สวัสดีครับ